ก็ตามนี้ คือแอนกับลินเลิกกันแล้ว
เขาไม่อยากเห็นเธอเสียใจ
เธอไม่อยากให้เขาเสียใจแต่เขาอยากได้แค่เธอจะปรับตัวให้ไม่ได้
ที่รัก เขาอยากจะปรับตัวแต่เธอทำไม่ได้หรอก เขาขอเธอเธอยังให้เขาไม่ได้เลย
เธอรู้ได้ไงอะ
ก็เขาขอเธอมา
เขาอยากฟังเธอก่อนไม่ใช่เธอมาฟังเขาอันนี้มันผิดที่เธอนะเว้ย
เขาใช่เขาผิด เขาขอเธอมาเป็นสิบกว่าครั้งแล้วแต่เธอก็
สิบกว่าครั้ง เขาร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มันร้ายแรงจนใจเธอแม่งเจ็บไม่มีชิ้นดีอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ตอน ไม่ไม่ฟัง
เขาพาเกมไปนอนด้วยเหรอ
เธอไม่ฟังเขาเลยใช่ไหม งั้นเธอก็พูดต่อเลยก็ได้ เขาไม่รู้จะพูดไงแล้วเนี่ย เออ
พูดแรงมาก คนไม่มีใจก็คือได้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
ก็เขาจะพูดยังไงอ่ะก็ มันไม่เจ็บก่อนเหรอถ้าเขาไม่ได้รักเธอ
กูปวดหัวชิบหายเลยจริงๆกูสมองจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า คำพูดคนเรา มันก็อย่างนี้แหละ แต่เธอก็รู้นี่ว่าปากกับใจเขาไม่เคยตรงกันอยู่แล้ว เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีเธอน่าจะรู้นิสัยเรา
เนี่ยคู่ที่เลิกกันจริง ก็เป็นแบบเนี้ย คือกูผิดหมดทุกอย่างเลย เอาง่ายๆนะเวลาเนี้ยปกติทุกคนไม่เห็นมันหรอก แต่วันนี้พอทะเลาะกันมันเลยไม่ไป กูใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย กูเลยเล่นเกมกูก็ stream แล้วกูก็มีน้องอยู่ใน ที เอส ที่ทุกคนเห็นว่ากูอยู่ในภูโตติว นี่แหละเด็กอายุสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยเพื่อนกูที่อยู่เล่นเกมกับกูกูนั่งคุยกับกูยันเช้า เมื่อเช้ากูเล่นจนกูง่วงกูหลับไปคนเดียว มาพยายามไหม
ป่าแป๊บเดี๋ยว
หายโควิดแล้วกลับมาอยู่นี่กัน กู แต่กูกลับไป
ประมาณสกาแป๊บละ คุยพม่ากันดีกว่าป่ะ คนที่ฟังจะได้เป็นพม่าที่ฟังรู้เรื่อง
เราไปก่อน
เอาเขาก็อยากคุยเนอะแต่เขาก็ มันคือเขาอยากคุยแบบ
เจ็ดปีแผ่ไม่กี่วัน
นอนแล้ว
เธออย่าทำอย่างนี้ถ้าเธอไม่ได้รักอย่าให้เขาแบบคิดอะไรไปเยอะเลย
ก็ไม่อยากให้เธอเครียดอ่ะก็ทำไงอะถ้าถ้าแบบเอาสมมติว่าถ้าเราคบกันอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็มันเขาก็เห็นแก่ตัวดิถ้าสมมติเขาบอกเออ เขาไม่ได้รักเธอแล้วนะคบกันต่ออย่างเงี้ย
อืม
เอาแล้วแล้วมันเธอก็จะเจ็บแล้วแบบ
นั้นพรุ่งนี้ขอแค่ว่าเธอจ่ายค่ารถให้เขาเขาไปกับลูกเขาขนของไปแค่นั้นพอ โอเคไหม
เนี่ยเพราะถ้าเธอเป็นอย่างเงี้ยเธอ
เอาเธอไม่รักแล้วจะให้เขาอยู่บ้านนี้อยู่ในที่ของเธอ
ไม่เขาเขาไปเองก็ได้
เธอไม่ต้องไปนี่มันที่ของเธอเขาไม่อยากอยู่ในที่ที่มีเธอเขาอยากกลับไปอยู่ในจุดที่มันไม่มีเธอ
ไม่ก็เขาไม่อยู่นี่
ไม่ที่นี่ไม่มีเธอเขาจะไปอยู่ในจุดที่ไม่มีเธอเธออย่ามาอย่างนี้จริงๆ
ไม่เขาขอ
อันนี้มันก็ก็ต้องแล้วแต่เขาบ้างดิ
เขาขอแค่เงินติดตัวเล็กน้อย
ไม่เธอเอาไปเถอะเขาไม่ได้ว่าอะไรจริงๆเธอเอาอะไรของเธอไปเธอเอาไปเลยแต่เขาจะไปจากที่นี่ ขอแค่จ่ายค่ารถให้เขาเขากลับบ้านเขาไปอยู่กับแม่เขาพี่เขาน้องเขาแค่นั้นพอ โอเคอยากได้ผัวที่ปรับตัวให้กู มันปรับไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ได้รักกูเข้าใจแล้ว ไอ้เหี้ยโง่มาตั้งนานโง่มากี่ปีไม่รู้ไม่รู้หมดใจมาตั้งแต่ตอนไหนเหี้ย ผมแม่ตัวเองชิบหายเลยจริงๆ
อืมนะครับ โอเคนั้น จะให้เขาปรับตัวอะไรบ้างอะ เอาเธอก็บอกเขามาสิเขาจะได้ปรับตัวให้เธอเขาขอโทษ
พูดมาแล้วว่าเธอไม่ได้รักแต่เธอบอกจะปรับตัวลิน
เธอจะให้เขาปรับตัวแล้วเธอเธอก็บอกเขาสิ
ปรับ เขาขอให้เขาไปจากที่นี่เขาขอแค่นี้
เขาไม่รู้จะทำไงแบบ
ไม่รักทำให้ตายก็ไม่รักแม่หนูอยากกลับบ้านนะแม่
อืมเอาอีกอะ
หนูอยู่ผิดจุดมาตลอดเลยอะแม่ หนูอยากกลับบ้านนะ กูรู้มึงมันปรับตัวไม่ได้เออจริง
ปรับได้ถ้าจะให้ปรับ
ไม่ได้รักเธอปรับไม่ได้หรอก จริง
อืม
คนมันไม่รักกับบางคนที่รักมันก็ปรับไม่ได้อยู่ดีถ้าสันดานมันเป็นนะเธอเขาแบบเธอพูดมาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเธอไม่ได้รักไง
ก็เธออะ
ก็เธอก็เธอกูเล่นเกมมันผิดเชี่ยเลยนักหนาวะ
ไม่ใช่ก็เธอแบบเหมือนแบบเขาไม่อยากพูดตรงนี้เขาแบบมัน เออเออ จริงๆอ่ะ ถ้าเราคุยกันสองคนก็จบแบบว่าคุยกัน
คุยกันสองคนก็จบ
ไม่ไม่ใช่
มันไม่เคยจบเลยเธอเขาไม่แบบตั้งแต่เธอทำกับเขากี่ครั้งเขาไม่คิดจะประจานไม่คิดจะอะไร แต่คนแบบคนแบบนี้มัน ไม่ไหววะจริงๆเขาไม่ กูต้องการให้แบบมีพยานที่เยอะมากกว่านี้แบบ
พยานรักอย่างเงี้ยเหรอ อืม เธอจะให้เขาทำไงอ่ะ ถ้าถ้าจะบอกว่าโอเคเดี๋ยว เขารักเธอนะเออแล้วเขาจะปรับตัวแล้วมันในแบบว่ามันจะไม่ดูแบบเห็นแก่ตัวไปเหรอสำหรับเขาไม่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 ใช่เธอเห็นแก่ตัวหมายถึงเขาอะเห็นแก่ตัว มัน จะพูดอะไรวะเนี่ยตอนนี้เขาสมองชาไปหมดแล้ว จริงๆสมองชาไปหมดแล้วนั่นน่ะ เธอก็รู้เขาเวลาเขาแบบเออพูดอะไรมันเรียงคำพูดไม่ค่อยถูกอะก็
เก่าของใครไหมของคนอื่น กูแบบ กลัวแบบ แฟนสองคนกูก็ได้แบบ วันที่สามกูก็กลัวจะแบบเจ็บอีกอะกูไม่อยากเปิดใจให้ใครแล้วอะไรแล้วอะ
ไม่เปิดใจเลย
กูนับ
นั่งคุยกับผู้ชาย
อันนั้นมันน้องกูไอ้เหี้ย
มั่นใจ
ไอ้แมนไงมันถามว่ากูเป็นอะไรเล่น
เอามาดู
story อยู่แล้วกูหายไปถามดิกู live stream อยู่อะแล้วกูมารู้เรื่องมึงกูปิดไลฟ์แทบไม่ทันเลยถามดิแล้วกูก็ไม่ตีกับเขาอะ
ที่รัก
มันเป็นเวลาที่กูตีกับคนในแก๊งอยู่ไอ้อะ
อ่ะ ถึงเวลาเขาพูดบ้างได้หรือยัง ให้เขาพูดบ้างไหม
เอาอยากพูดมึงพูดนะ
ที่เวลาเธอแบบอืมไปนอนเธอเธอบางทีเธอก็ไม่เคยแคร์ความรู้สึกเขาอย่างเวลาตอนไปซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอก็ไปนั่งบนเออนั่งบนตักผู้ชายแล้วเขาว่าเขาเป็นผัวเขาก็นั่งอยู่แล้วเธอจะให้เขารู้สึกยังไงอะ จะยิ้มทำไม
เหี้ยคือใช่ครั้งนั้นมันผิดตรงไหนรู้ไหม คือน้องกลัวมาแต่กูไม่ได้คิดอะไรอะ
เนี่ยเวลาเธอพูดเขาพูดแล้วเธอก็พูดได้แต่เวลาเธอพูด
ไม่นี่เขาก็อธิบายอ่ะเธอก็อธิบายได้เขาไม่ได้ว่าอะ
เวลาเธอพูดอะไรเออแบบ
ถ้าเธอพูดเสร็จแล้วเขาก็จะอธิบายเดี๋ยวเขาพูดอะไรไปเธออธิบายได้เขาไม่ว่า
ไม่เอาไม่ไม่พูดแล้ว
เธอบอกว่าเขานอนบนตักผู้ชายใช่คือนั่งฟอร์จูน
มันมันมีเยอะ แล้วไม่นั่งบนนอนนอนบนครัวขอพูดหยาบหน่อยเถอะ
ฟอร์จูน ฟอร์จูน
นอนบนควยเลยแหละ
ก็คือเอาหัวไปหนุนตักน้อง
หนุนควย
มันคือตักแต่มึงคิดไปว่าควย
ควยยังไงก็ ถามไอ้นนท์ไหม
อ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะกูหนุนควยผู้ชายโอเคบอกกูให้ให้บอกว่า
ถามถามไหม เขายังไม่เห็นบ่นไม่
เนี่ย
ไม่ใช่หรอกมัน
คือกูหนุนไปอย่างเงี้ย คือมันเป็นฟอร์จูนมันนานแล้วด้วยตั้งแต่ไปดูคลิปตั้งแต่เหมือนแบบ
อ่ะแล้วตอนที่ทะเลาะกันน่ะ เธอเคลี้ยงของอะเธอพังข้าวของเขาเคยเขานั่นแหละไอ้จุดที่ทำให้เขารู้สึกว่า นี่เหรอแม่ของลูก
ก็ ใช่แล้วเธอไม่ชอบแล้วเขาปรับไหมเขาปรับมันไม่มีอีกเลย
มั่นใจไปดูประตูข้างบนไหมเมื่อกี้
มึงทำอะไรมึงไปทำอะไรกูเขามึงล็อกเพราะอะไรเอามึงพูดเรื่องส่วนตัวของกูไหมกูเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฟซที่ทุกคนเห็นเป็นรูปอันเนี้ยคือมันไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายแล้วถูกปะ
ไป เขาล็อก
คือมันไม่ชอบให้กูทำอะไรแต่สิ่งที่กูไม่ชอบมันทำได้ กูตั้งรูป
เนี่ยพอเวลาเขาพูดทุกคนก็จะคิดว่าอย่างเงี้ยเขาเขาขอไม่พูดแล้วกัน
ไม่เธอมาพูดว่าเขาพังข้าวของแล้วเธอเขาพูดปะ
ก็อย่างว่า
บ้านวีพีอ่ะเธอเอาอะไรพังประตูบ้าง กระจกห้องน้ำแตกเอาเก้าอี้ทุ่มไปอ่ะเธอพูดดิ
ใช่เขาทำ
เออ
แต่เพราะเธอทำให้เขาประสาทเสีย
แล้วจากนั้นที่เธอไม่ชอบเขาก็ไม่ได้ทำแต่วันนี้ที่เขาทำเพราะอะไร
ก็อย่างว่าเลยเนาะ
เขาทำเพราะอะไร
อ่ะก็ดีแล้วนะแล้ว
แอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นชุดว่ายน้ำคือถ่ายไว้ในโคตรนานลินมันไม่ชอบไม่ให้แอนอัพ
เอ้ยเดี๋ยว
แอนไม่อัพแต่แอนรู้สึกว่าวันเนี้ย
ฟังฟังเขา
คือแอนจะทำอะไรในสิทธิ์ตัวของตัวเองก็ได้
เธอยังไม่รู้อีกเหรอ
กูก็เลยตั้งมันก็ล็อกล็อกประตูแล้วก็ไปลบที่คอมกูเพราะมันหาโทรศัพท์ไม่เจอกูเอาไปแอบกูเปลี่ยนรหัส
ฟังฟังเขาก่อนได้ไหม
อืม
เธอตอนแรกเธอบอกเธอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปโปรไฟล์ชุดว่ายน้ำ
อืม
แล้วเธอบอกว่าเขาเป็นลบใช่ไหม
อืม
อันนี้คือคิดไม่ออกหรอว่าในใจเขารักหรือไม่ได้รักเธอห่วงหรือไม่ได้ห่วงเธอ
แต่ปากเธอบอกไม่ได้รักคือเธอก็ควรจะพูดให้มันตรงๆเว้ย
ไม่เอาไม่อยากพูดตรงนี้ เราก็บอกอยู่มันเป็นเรื่องของเขาไม่อยากมานั่งบอกอย่างนี้ คน จริงๆมันน่าเกลียดเขากูนี่มันน่าเกลียดจริง
กูพลาดแค่กูเคยโดนตักน้องกูแค่นั้นแล้วมันไม่โอเคเออคือมันบอกไม่โอเคกูก็ไม่ทำอีก
อืม
แต่กับมันที่ทำผิดอะในเมื่อพูดถึงอดีตกู กูไม่โอเคกับเรื่องผู้หญิงมาตั้งกี่ครั้ง
ก็เขาผิดเขา
มึงยังทำแต่ในที่มึงไม่โอเคกูไม่เคยทำอีกแล้ว
อืม อืม เดี๋ยวก็จะโยงความผิดกันไปความผิดกันมาเอาเป็นว่าเขาเขาเหี้ยเอง
แม่เนี่ยเธออยากพูดอะไรระบายอะไรเธอก็พูด
ไม่พอแล้วเขาเขาเขาเห็นแก่ตัวแค่นั้นแหละขอโทษ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่พ่อแม่เนาะ เพราะว่าไม่พูดกันไปมันก็ เขา ทำไมกูเหี้ยอย่างวันนี้ นี่นะเหี้ย
อาจจะห่วงมึงห่วงเขาอยาก
ไม่ก็แค่ห่วงแต่
อืมมันแค่ห่วงแต่มันไม่ได้รักเอามึงมันพูดมาแล้วมันไม่ได้รักมันแค่ห่วง
เอาพูดเองเออเอง เนี่ยเขาเขาเธอก็รู้ว่า
อ่ะเธอพูดมาดิเธอรู้สึกยังไงกับเขากันแน่เขาก็อยากรู้
ไม่พูด
เออเห็นไหมไม่พูดคือมันไม่ได้รักไม่ได้อะไรคือก่อนหน้านี้คือคนที่ดูอยู่แล้วคือรู้แล้วว่ามันก็หมดรัก แต่กูจะทำอะไรในแบบตัวของกูเองกูทำไม่ได้ อาจจะเป็นไม่อยากยื้อให้อยู่ต่อ แต่ยังไงมันก็ไม่ได้รักจริงๆ ต่างคนต่างไม่ยอมไม่คือมันพูดอะคือแอนก็อธิบายให้ฟังในส่วนของแอนอะ ใช่เคยจะเหมือนแบบนอนตักน้องแต่น้องอายุสิบสี่ทุกคน สิบสี่ มันห่วงน้องอายุสิบสี่ กูกูปวดหัวมากตอนนั้นกูโอเคกูขอโทษแล้วกันกูไม่รู้กูไม่ทำอีกคือระหว่างเอาจิ๋มไปไว้ตรงผู้ชาย กับ เอาหัวไปหนุนตักน้องเฉยๆกูไม่ได้คิดอะไรอะ คือผัวกูนั่งตรงเนี้ย ผัวนั่งซ้ายน้องนั่งขวากูก็เลยหนุนตักน้องเอาฝั่งตูดเตียงไว้ผัว มันจะให้กูหันตูดไปให้ผู้ชายเหรอ
อะอะไรที่รัก
กูก็เลยงง
อะไรที่รักอะไรหันตูด ไปไม่เอาขอโทษไปคุยกัน ได้ไหม
เรื่องแต่เก้าพันตอนนี้สี่หมื่นกูโมโหแทน ชิวชิว รักเมียก็บอกว่ารักเมียปากแข็งชิบหาย ถ้าเมียรักพี่จริงๆจะไม่มีคำพูดว่าเลิกออกมาหรอก
ไม่ได้รักเว้ย ไม่ได้รัก
ทุกอย่างมันชัดเจนมากๆว่าเถอะนะ อืม ของพวกนี้ก็คงจะไปเซ็นใบหย่าแล้วก็อยู่ในหน้าหน้าที่พ่อ
โอ้ ย
แม่
ก็เกิน ไปที่รักนั่งคุยกัน
ไม่บทสรุปของเราอ่ะคือมันก็จบในไลน์นี้แหละ
โอ้
สรุปเลิก
โห ที่เขาไปเก่งขึ้นมาที่เขาขอโทษ
ใช่ไหมสรุปเลิกใช่ไหม
อะไรนะ
สรุปเราสองคนเลิกกันแล้ว
ทำไมเธอคิดตื้อๆแล้วแต่เธอ
ไม่อยากเด็กเอ็นมานอนด้วยหรอก
ทำไม
แล้วคนอื่นกับเอาคนอื่นมานอนคนละความเจ็บเลยนะอืม
น่ะ
แค่หนุนค่ะไม่ได้อมอืม
เอาละตอนนี้ทุกคนคิดว่า อันนี้ไปหมดละบอกให้ไปดูในกล้องก็ไม่ไปดู ถนัดอย่างนี้แหละเธอ
รักตัวเองให้มากๆดีกว่า
ไปดูในกล้องได้กัน
โอเคโอ๊ตเดี๋ยว ไอ้แค่อยากได้คำตอบความชัวร์จากมันเลยก็คือเอาง่ายที่ไลฟ์วันเนี้ยก็คืออยากให้มันแบบตัดสินไปเลยว่า เราสองคนจะห่างกันแล้วนะคือไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบคบกันต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย อือที่แอนออกมาอย่างเงี้ยคือมันแบบ คือ มันเป็น ทางโซเชียลเอ่ยหลายๆคนจะได้ไม่ต้องแบบมาถามหรือมาพูดถึง ก็คือให้มันจบก็คือจบในนี้ก็คือ เรา เราเลิกกันแล้ว ก็คือแอนก็ขอให้เขาพาไปเซ็นใบหย่าแค่นั้น อยู่ที่ว่าเรารับในสิ่งของอีกฝ่ายได้ไหม และจะปรับตัวได้ไหมคือ แอนก็ปรับนะแอนกล้าพูดแบบเต็มปากเลย ให้ยายค่าให้ผัวเมียเขาเคลียร์กัน
ไม่เลิกนะ โอเคป่ะ
ก็เลยไม่มันสัก
ได้ยินป่ะเนี่ยไม่เลิกไม่เลิกไม่เอาเลิกทำไมคบกันมาตั้งนาน อะไรที่ไม่ดีไม่ชอบก็ไม่ทำโอเคไหมสัญญา ได้ไหมขอโทษ แต่ ถ้าไหนที่เขาไม่ชอบเขาก็จะพูดกับเธอตรงๆเราคุยกันสองคนตรงๆโอเคไหม ไม่เลิก ได้ปะเนี่ย ไม่เอาที่รัก นึกถึงแบบตอนสร้างมาด้วยกันนึกถึงแบบกับครอบครัวนึกถึงลูกสิ โอเคปะ
นึกถึงตลอดเลย นึกถึงมาเสมอเลย
ขอโทษไม่เลิก
ถ้าจะเลิกเอาให้หมดค่าบ้านลดเงิน คือแอนไม่อยากได้หรอกแอนไม่อยากได้แอนไม่อยากรู้สึกว่าแบบ เนี่ย
แต่ถ้าเธออยาก
คือ มันไม่ได้ภูมิใจอะคือแอนไม่ได้หาอะไรมาคือมันหามาของมันก็ให้มันเอาไป มีเมียใหม่เมียมันไว้ใจได้เมื่อไหร่ก็ให้เมียมันมาเซ็นให้เลย
เอางี้ดีกว่าที่รักฟังเขาถ้าเขาบอกไม่เลิกคนก็จะคิดว่าเขาอะห่วงทรัพย์สิน เอาเป็นว่าอยู่ที่เธอแล้วกัน
มึง ต่อให้แบบ
เขาอยู่ที่เธอเขาเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายผิดเขาต้องให้เธอตัดสินใจ ขอโทษแล้วกันนะครับ แต่แต่ เขินอะไปคุยหลังกล้องไม่ได้อะ
ที่เธอบอกไม่รักกันรัก
ก็เขาโมโหอะ ก็เธอแบบแบบอย่างเงี้ยใส่เขา แต่ จริงๆนะมันเขาพูดไม่ออกอะแบบมันแบบ คืออารมณ์แบบเราสองคนนั่งคุยกันแล้วแบบเหมือนแบบมีเก้าอี้ สี่หมื่นตัวมานั่งฟังเราคุยมันเขินก็จะพูดไม่ออกอะ แต่
เธอก็รู้ว่าตอนแรกเขาพูดกับเธอเขาตัดสินใจที่จะอะไรเพราะอะไรเพราะเหมือนเราคุยกันแล้วก็แบบ
อารมณ์เหมือน
เธอเขาเหมือนจะเลิกกันตอนนั้นเธอบอกเออเรา
เธอลองนึกสภาพดิเหมือนเก้าอี้แบบเอาแค่คนสิบคนมานั่งมองเราก็เขินละนี่สี่หมื่นคนมานั่งมองแล้วเขาเขาไม่รู้จะพูดอะไรเขาก็อยากแบบคุยกับเธอส่วนตัว แต่เขาไม่อยากเลิกกับเธอแต่มันมันพอพูดอย่างนี้มันก็เห็นแก่ตัวมันให้เธอตัดสินใจ ให้เธอตัดสินใจเลย
คือแบบคำเดียวกันแบบตัวที่ดี
แต่เธอจะให้คนดูตัดสินก็ได้ผัวที่ดีคือผัวไม่อะไรก็ว่าไป หรือว่าเลิกค่ะฮุบสมบัติอะไรก็ว่าไปอันนี้ยกตัวอย่าง อยู่ที่เธอตัดสินใจ แต่ถ้าเธอบอกเลยถ้า เธอเขาก็รู้นิสัยเธอไง ถ้าเธอเห็นแก่เงินเธอไปนานแล้วเธอไม่มานั่ง นั่ง stream บอกว่าให้แค่อยากให้ผัวรับปาก อ่ะ แต่เขาขอโอกาสแต่ถ้าเธอไม่ให้ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็เป็นน้องพี่ร้องไห้ เนี่ยอ้อมมันก็คอยถามกูตลอดว่ากูเป็นอะไรพี่สาวกูก็บอกให้กูบอกมันได้ตลอดนะ
แล้วแต่เธอละกันเพราะว่าเพราะว่ามันเป็น เขาผิดอะเนาะเขาก็ให้เธอตัดสินใจ พูดไม่ออกอะพูดอะไร จุ๊บหน่อย เผื่อไม่ได้จุ๊บเผื่อเธอจะทิ้งเขาไปละ ขอโทษ ให้เธอนั่งคุยกับคนดูก็ได้เขาไม่กวนละ
แล้วก็ขอโทษเดี๋ยวก็ขอโทษรู้สึกผิดบ้างไหมอะทำงานไปหมดเลย โบทั้งหลายไปนอนเถอะ คือถ้าใครดูตั้งแต่ต้นไลฟ์คือกูบอกนะเหมือนแบบ กูไม่ได้ใจแข็งพอ คือมันมีหลายอย่างที่กูต้องคิดเว้ยแม่ผัวกูที่รักลูกกูมาที่เลี้ยงลูกกูมาตั้งแต่สี่เดือนน่ะ แล้วก็แม่เฒ่าอีก
ฮะ อืม เออไม่อยากจุ๊บก็เผื่อไม่ได้จุ๊บอีกไงเผื่อเธอจะแบบทิ้งเขาไป
กูกำลังเรียน
ตัดสินใจได้ยังหรือว่า เขาเขาขอโทษแล้วกันที่เร่งเพราะว่ามันต้องใช้เวลา ถ้าต่อไปอ่ะคนดูก็นั่งดูอยู่อะเนาะ ก็เป็นพยานละกันถ้าเขาทำไม่ดีกับเธอก็ให้ทุกคนช่วยฟังเนี่ยถ้าทำไม่ดีก็อยู่ที่เธอตัดสินใจเลย ถือว่ารับปากโอเคไหมเพราะว่าเราคบกันมานานเราไม่อยากจะมาฟังแล้ว
อ่ะง่าย
ไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันเรียงคำพูดไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวก็ เขาไม่อยากเศร้าไม่อยากร้องไห้ไม่อยากให้เธอเครียดก็พยายามทำตัวร่าเริงแต่แต่แบบมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วเนาะ
ถ้ามึงทำอีกรอบเนี้ย
แล้วแต่เธอเลยไม่ไม่ไม่แต่
ไม่มึงกับกูอะมึงลบช่องทิ้งเลยปะผู้ติดตามมึงเท่าไหร่เกือบสิบล้านคนมึงต้องลบทิ้งสิ่งที่มึงกับกูทำมา
อ่ะลบตอนนี้เลยเอา รับปาก อืม จริงๆอ่ะ สมมติว่าถ้าเราสมมติเขาไป ดื่มไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบ
ไปดื่มเหี้ยอะไรยังไม่เคยสำนึกจริงๆกูดูทรงและไอสัตว์เนี่ย
ไม่ใช่ ฟังก่อนอ่ะก็มีแบบเนี่ยให้ทุกคนสามหมื่นต้องมีแบบคนที่แบบรู้จักเขาบ้างก็ให้แคปมาเลยพี่ลิ้นเนี่ยอยู่กับสาวนะพี่อย่างเงี้ยคือจับได้ชัวร์อย่างเงี้ยจริงไหม
ก็คือมึงยังจะไป ถ้ามึงยังจะไปอย่างนั้นก็ต้องมีกูแค่นั้นแหละไปเลย
อ๋ออ่ะโอเคโอเคนั้นสัญญา
ไปเลยนั่นแหละคือสิ่งที่กูเกลียดที่สุดคือการไปแดกเหล้าแม่งทุกวันทุกคืนแดกจะตายเหี้ย
เอา โอ้ย เราเขาผลักอกผลักเขาสิงอะขอโทษขอโทษไม่ไม่กันอะ แต่แต่มันก็ สมมตินะสมมติเออ ข้อดีคืออะไรรู้ไหม ข้อดีก็คือ ไหนดูดิแม่งอยู่กับผู้หญิงคนไหนมึงยังจะเล่นไหมยังจะคุยไหมอย่างเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบ
ทั้งสองคนเลยแอนนะนึกถึงลูกพูดตรงๆเลยนึกถึงลูก
เอางี้เดี๋ยว นี่นึกถึงเขาพาไปเขาค้อพาไปที่เอ้ยโควิดไม่ได้เนาะเดี๋ยวไว้ช่วงเรา
กูไม่ได้อยากไปในวันที่แบบมึงรู้สึกผิดกับกูอ่ะกูมันไม่ได้แบบ
ไม่เกี่ยวก็อยากพาไปอยู่แล้วก็พูดอยู่เมื่อเมื่อไม่กี่วันว่าเอออยากไปเขาค้อ
ใจเย็นอย่าพี่แอนอย่าลบช่องไม่ถ้ามันทำผิดกับพี่ครั้งต่อไปอ่ะ คือสิ่งที่มันกับพี่ทำมาด้วยกันคือคบกันตอนนั้นยังไม่แสนซับด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้จะสิบล้านผู้ติดตามอ่ะ ขอให้มันลบขอให้ช่องนี้มันหายไป จริงๆสองมันต้องไม่มี จริงๆ บางคนบอกว่าตัวเองเป็นหมาคือ มัน
ใครเป็นหมาเขา
ถ้า ไม่ไม่
อยู่ที่เธอตัดสินใจ
เดี๋ยวเพิ่งอ่านคอมเมนต์ที่มันอยู่ให้เลิกกันเลยพี่ใช้หัวใจตัดสินใจเถอะค่ะก็คือ เหมือนอย่างที่คุณบอยเมนคือเมนมานานแล้วเขาบอกว่าแอนใจแข็งไม่พอใช่แอนก็บอกแล้วว่าแอนใจแข็งไม่พอ แอนพูดคนดูมันตลอดแอนอยากได้ผัวที่แบบกล้าพูดรับปรับตัวแอนอยากได้ครอบครัวที่ดี พูดมาแค่นั้นตลอดไม่ได้แบบบอกว่า
อืม
กูจะเลิกแต่คือสิ่งที่บอกว่าเลิกคือลิเมนเป็นคนพูดมาตลอดถูกไหม ก็คือกูใจไม่ได้แข็ง
อืม
กูคนที่นึกถึงแม่มันยายมันคนที่เลี้ยงลูกกูมาโดยตลอด กูไม่ได้เลี้ยงลูกกูยังรักลูกแล้วคนที่คนเลี้ยงมันตั้งแต่มันสี่เดือนจนตอนนี้มันจะสี่ขวบอะ
อืม
แม่เท่าอายุที่หกสิบกว่าที่เคยเป็นความดันแต่ไม่ต้องแต่ไม่ต้องกินยาความดันอีกแล้วอะเพียงเพราะอยู่กับหลานอะ
เอาง่ายๆคือหลานคือยาชั้นดี
อืม
ของไม่เท่า
ของแม่เท่าคือกินคือเขาไม่ยอมเลยกูพูดกี่ครั้งแม่เท่าหนูจะเอากินไปนะเหมือนวันนี้ก่อนจะขึ้นไลฟ์อะ ไม่เอาแม่เท่าไม่ให้แม่เท่ารักกิน ไม่เอากินไปได้ไหมแม่เท่ารักกินอยู่อย่างเงี้ย การขอโทษที่ดีที่สุดคือการไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีก
อยู่ที่เธอตัดสินใจนะ เพราะเขาเป็นคนผิด
นี่คือเรื่องเขาเพื่อครอบครัว ก็คืออย่างแอน
หนาวอ่ะ
ถ้าใช่ทุกอย่างเป็นชื่อแอนแอนไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียใจเงินในบัญชีแอนถูกไหม มันเอาไว้เนี่ยซื้อเหรียญเนี่ยสองล้านกว่า
อะไรไม่ใช่อ่ะ
บ้าน บ้านก็ชื่อกู
โอ้ยไปพูดเรื่องเงินกูไม่ชอบเธอจะพูดเรื่องเงินทำไมมันเสี่ยวเอาจริงๆมันเสี่ยวมากเลยพูดเรื่องเงินแต่โชว์แอคอะไร
ไม่ บ้านชื่อกูรถชื่อกู ไม่บ้านชื่อกูรถชื่อกูคือกูเลิกเลยก็ได้ถูกไหม
เนี่ยกูไม่ชอบนิสัยเธอ
แต่ที่กูไม่ไปเพราะกูบอกอยู่เธอที่กูพูดอ่ะคือกูบอกให้คนดูคนดูก็หาว่าเขาเป็นหมาเพราะกูจะดีกับมึง แต่คือกูพูดตลอดคือกูอยากได้มันอยากให้มันเป็นคนที่ปรับตัว แค่นั้นเอง
แหมงั้นก็คริปโตก็ลงทุนให้ แล้วมางี้เงี้ยมา
เออเหรียญคริปโตมันอะคือมันลงทุนให้กูอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขายของเอ้ย ว่าคนที่มาดูต้องเป็นคนที่เล่นคริปโตเยอะรับปั้นคริปโตนะครับจากหนึ่งร้อยไปหนึ่งล้านนะครับใครที่สนใจ
ให้ตัวเองให้โอกาสตัวเองครับพี่
เฮ้ ที่รักบอกไปสิ เขาให้ทุนเธอไปเท่าไหร่แสนหนึ่งอ่ะแล้วปั้นทุนได้ใช่ไหมเขาเทพไปที่รักแท็กตอนนี้มีเท่าไหร่สองหมื่น
โอ้
ไม่ขับมา ยังไงที่รัก จากแสนหนึ่งไปเป็นเท่าไหร่ผมไม่ขายของให้หัวหน่อย